ภายหลังเจ้าหน้าที่ชรบนำชาวบ้านออกมาจากพื้นที่แห่งหนึ่งในอำเภอโคกสูงหลังถูกจรวด BM-21 ของกัมพูชายิงใส่บ้านเรือนได้รับความเสียหายหลายหลังมีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บนับสิบรายโดยพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ชุมชนห่างจากแนวปะทะชายแดนไทยกัมพูชาเพียงสามกิโลเมตรโดยเจ้าหน้าที่ได้อพยพชาวบ้านมายังพื้นที่ปลอดภัยชาวบ้านหลายคนยังอกสั่นขวัญแขวนหลายคนยังมีอาการตกใจและหวาดกลัวขณะที่ทหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองส่วนหนึ่งรวมไปถึงนายอำเภอโคกสูงรีบเดินทางเข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุทันทีนอกจากนี้ยังมีทรัพย์สินของชาวบ้านได้รับความเสียหายเช่นรถเก๋งของชาวบ้านถูกสะเก็ดระเบิดเป็นรูที่บริเวณด้านท้ายรถจากการสอบถามชาวบ้านที่อพยพออกมาให้ข้อมูลว่าพื้นที่ดังกล่าวถูกจรวด BM-21 ยิงใส่ทำให้ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บหลายสิบคนบ้านเรือนพังเสียหายหลายหลังและถูกไฟไหม้คุณยายรายนี้บอกว่าช่วงเวลาเกิดเหตุประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตอนนั้นคนในชุมชนหลายคนออกจากบังเกอร์เพื่อเข้าไปอยู่ในบ้านเนื่องจากต้องไปให้อาหารสัตว์เลี้ยงและเข้าไปอาบน้ำก่อนที่ช่วงกลางคืนจะเข้าไปหลบอยู่ในบังเกอร์ตามเดิมจากนั้นก็เกิดระเบิดขึ้นตรงหน้าบ้านทันทีตนเองแทบไม่ทันตั้งตัวจรวดบินเฉี่ยวหัวไปตกใส่บ้านคนลูกหลานตนเองเร่งสตาร์ทรถขับรถหนีออกมาทันทีตนเองเพิ่งกลับเข้ามาอยู่ที่บ้านได้ประมาณสามวันเนื่องจากเป็นห่วงสัตว์เลี้ยงและทรัพย์สินในบ้านก่อนหน้านี้ก็อยู่ที่ศูนย์พักพิงหลังจากนี้คงไม่กล้ากลับเข้าไปในบ้านอีกนานจนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติ
แล้วกลับกำลังไปได้สามมื้อ
อ๋อมาอยู่กี่วัน
สามวัน
เขาไปอยู่บ้านสามวัน
อืมก็บ่ได้อยู่เด้เกือเขาบ้านบ้านบ้านยายน่ะมันอยู่ทางนอกเห็นบ่ออกไปมันอยู่ซ้ายมือที่บ้านสามหลังมีประตูเหล็กแม่นบ่
อ่า
ไอไปเกือหมูเกือหมาแล้วก็ต้องเข้ามานอนในหมู่บ้านนำบ้านญาติ
อืมแล้วแบบเนี้ยมันลงกลางบ้านนี้เราจึงจะกลับเข้าไปอีกไหมเนี่ย
บ่เด็ดขาด
อืม
เออ เด็ดขาดบ่เอาอีกแล้ว ดีมีชีวิตได้มาป่านนี้
อืม
โอ้ย
ไม่รู้ตัวเลยนะมัน
หือ
ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม
จ้ะ
ลงมา ได้ยินส่งได้ยินเสียงอะไรไหม
หู หูแต่
อยู่ตรงไหน
ถ้าว่าหมอบนี่อาจจะถึง
อ๋อ
หมอบ
อา
อะไรนะอยู่ตรงไหน
อืม
หมอบเลย
อา
โอ้ย เมื่อย
แล้วตอนนี้ออกมากับใคร
มากับ
ลูกหลานอยู่ไหน
ออกมา
พูนเด้
โอ้ นั่นลูกหลานนะ
จ้า
ขณะที่ชาวบ้านอีกรายที่คนในครอบครัวได้รับบาดเจ็บจากการถูกสะเก็ดระเบิดเล่าให้ฟังด้วยความหวาดกลัวว่าตอนนั้นตนเองและครอบครัวเพิ่งออกมาจากบังเกอร์กำลังจะเข้าไปในบ้านเพื่อไปให้อาหารสัตว์เลี้ยงจังหวะนั้นได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นที่บริเวณกลางบ้านและรอบบ้านตนเองวิ่งหลบหนีเข้าไปในบังเกอร์แต่โชคร้ายที่คุณพ่อของสามีหลบไม่ทันถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่ช่องท้องบาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีนอกจากนี้รถส่วนตัวยังได้รับความเสียหายถูกสะเก็ดระเบิดเป็นรูขนาดใหญ่บริเวณท้ายรถอีกด้วย
ก็จะว่าจะมาอาบน้ำทีนี้มันมาแบบมันไม่ได้ตั้งตัวเลยนะมันฟิวฟิวฟิวมาเลยอ่ะ
อืม
แล้วทีนี้พอได้ยินเสียงฟิวนั่นไม่ไม่ไม่นานแล้วมันก็หลังตุ้ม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 มาเลย
อืม
ทีนี้ก็เลยบอกกับแฟนว่าทีนี้ก็พยายามโทรหาพ่อก็โทรไม่ติด โทรไม่ติดทีนี้ก็เลยบอกแฟนว่าให้ไปดูพ่อสิทีนี้พอมันสงบเขาก็ไปดูพ่อทีนี้พ่อก็นอนอยู่ตรงนั้นแล้วมีเลือดด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
เพราะว่าพ่อเขาชอบนั่งอยู่ตรงเปตรงไอ้นั่นน่ะมันจะเป็นหลังเขาจะหันหนังไปทางทุ่งนาไหมตรงที่มันลงพอดีเลยมันก็โดนสะเก็ดอ่ะ
อืม
นั่นแหละ
ตอนนี้แกได้รับบาดเจ็บตรงไหน
ตรงแขนค่ะที่ที่เห็นเห็นตรงแขนกับตรงท้อง
โอ้ แกเข้าไปบ้าน
ไปให้อาหารไก่
ปิดสิ
แต่ตอนแรกแกก็อยู่บังเกอร์เนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนแรกตอนเช้าแกก็อยู่บังเกอร์
อ่าฮะแล้วก็เหมือนแกก็ตอนเย็นๆแกก็กลับไปให้อาหารไก่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อาหารไก่ทีนี้มันลงช่วงนั้นพอดีเลยที่แรกก็จะชวนกันไปอาบน้ำเนี่ยทีแรกอะนั่งกันอยู่ก็จะชวนเออเดี๋ยวไปอาบน้ำดีกว่าทีนี้ก็คิดไปคิดมาโอ้เดี๋ยวค่อยไปเนาะว่ะก็เลยนั่งเล่นอยู่ก่อนทีนี้มันลงเลยถ้าก็ไม่คิดได้ถ้าไม่อยากจะคิดเลยนะว่าถ้าไปอะไรจะเกิดขึ้นไหมเพราะว่ามีเด็กด้วยสองคนใช่ป่ะถ้าไปบ้านเนี่ยคือแบบ
อืม อืม
มีอะไรเสียหายบ้างทรัพย์สิน
มีรถนั่นแหละค่ะที่เป็นรู
ที่เป็นรูสะเก็ด
ใช่ค่ะสะเก็ด
อืมส่วน
อันนี้ผมถามคุณพี่นิดนึง
ค่ะ
บังเกอร์ที่เราไปอยู่ทุกวันน่ะ อยู่กันกี่คน
ก็อยู่กันแค่แค่เนี่ยมีแค่เด็กๆแล้วก็มีชลบแล้วก็ผู้ใหญ่แล้วก็พวกทหารอสอะไรเงี้ยเขาจะไปดูเป็นพักๆพระทหารเขาก็จะนอนเปลของเขาเวลานั่นมาก็จะเข้ามีประมาณไม่ถึงสิบคนเลยประมาณเนี้ยสิบคน
อ่า แสดงที่มันลงนี่ก็อยู่ไม่ห่างจากบังเกอร์เท่าไหร่
ใช่ค่ะไม่ห่างเพตรงร้านซ่อมรถอะร้านซ่อมรถ
ไม่ห่าง อืม
แล้วก็ไปประมาณถึงร้อยเมตรหรือเปล่าประมาณนั้นน่ะ
อืม
นั่นแหละเพราะว่ามันลงตรงนั้นใช่ที่
ถือว่าโชคดี ที่ที่อยู่ที่บังเกอร์กัน
ใช่ค่ะใช่ใช่
บ้านบ้านพ่อพี่ที่มันลงอะค่ะมันอยู่ห่างจากชายแดนมากเลย
ประมาณสองกิโลถึงประมาณสองกิโลละมั้งจากจากที่บ้านไปหนองยาแก้ว
สำหรับสถานการณ์ในพื้นที่อำเภอโคกสูงและอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำยังคงได้ยินเสียงปืนใหญ่และเสียงระเบิดดังอยู่เป็นระยะ ล่าสุดกองทัพภาคที่สองโพสต์คลิปวิดีโอและข้อความว่าทหารเขมรไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีใช้หมู่บ้านประชาชนเป็นเกราะคุ้มกันโล่มนุษย์ทหารเขมรยิงจรวด BM-21 ในหมู่บ้านในชุมชนหลบซ่อนในโรงเรียนและใช้หมู่บ้านเป็นที่เติมกระสุน BM-21 สะท้อนว่าเขมรใช้โล่มนุษย์ป้องกันไม่ให้ทหารไทยทำลาย BM-21 เพราะจะกระทบพลเรือน ขณะที่เพจ Army Military Force ได้เผยโพสต์วิดีโอคลิปเดียวกันพร้อมข้อความว่ากองทัพอากาศแฉกัมพูชาคลิปจากโดรนสอดแนมพบทหารกัมพูชาใช้เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง BM-21 ยิงโจมตีประเทศไทยจากพื้นที่ชุมชนและหมู่บ้านโดยหลบซ่อนตัวภายในโรงเรียนและใช้พื้นที่ของพลเรือนเป็นจุดบรรจุลูกจรวดพฤติการดังกล่าวสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าฝ่ายกัมพูชามีเจตนาใช้โล่มนุษย์เพื่อเป็นเกราะกำบังในการป้องกันอาวุธยุทโธปกรณ์ของตนเองโดยคาดหวังว่ากองทัพอากาศไทยจะไม่กล้าตัดสินใจเข้าทำลายเป้าหมายดังกล่าวเนื่องจากมีความเสี่ยงสูงที่จะส่งผลกระทบและสร้างความสูญเสีย
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอท Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์